หวัดดีพี่น้อง เช้านี้ก็ฮอด กทมแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดห้องแล้วพี่น้อง โอ๊ย หวัดดีเช้านี้ สอบเข้ามาแต่บ้าน ห้องเช่าอันน้อยน้อยนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ เมื่อคืนนี้ฮอด ฮอดห้องตีสามกว่าจ้ะพี่น้อง ฮอดห้องตีสามกว่า สภาพ เพิ่งตื่นนอนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม ขึ้นรถแต่บ่ายโมงจ้ะ ขึ้นรถแต่บ่ายโมงฮอดตีสามกว่า ฮอดห้อง คนแบบหลายเมื่อคืนนี้ สภาพเบิ่งบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ตื่นนอนใหม่ โอ้ อันนี้ห้องเช่าก็อยู่หน้าโรงงานเลยพี่น้อง อยู่ติดกับโรงงาน อันนี้จะเป็นโรงงาน ขึ้นรถบ่ายโมง ห้องตีสามกว่าคน คนแบบหลาย คนอัดแน่นกันเลย มาส่ง มาส่งทางนี้ ผู้ที่สี่ ผู้ที่ห้า จุดที่ห้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง โอ้ย อันนี้คือสภาพห้อง สภาพห้องเช่า สอบข้าวมาแต่บ้านสอบหนึ่ง อันนี้สอบของคุณสิริ ก็ได้บักม่วงมาพี่น้อง บักม่วง ร้อน ตึกนี้ก็สิมีแต่ส่วนมากมีแต่คนในโรงงานจ้ะพี่น้องเช่า ส่วนมากสิมีแต่พนักงานโรงงานอยู่นี่ล่ะจ้ะเช่า ฝากกดติดตามนำเด้อจ้า สภาพห้องก็ยังบ่ทันได้อยู่จ้าพี่น้อง ห้องน้อยน้อยแต่ว่าก็รก จักแม่นอิหยังแหน่ หม้อแหกแตกกะโปะ ของเล็กเล็กน้อยน้อยนี่ล่ะมันกระจ๊อกกระแจ๊ก เก็บเมี้ยนไปแล้วก็รกคือเก่าพี่น้อง ทักทายกันได้เด้อพี่น้อง ลงมาแล้วก็คิดฮอดลูก คิดฮอดศรีนวลน้อย สภาพข้อย โอ้ พึ่งตื่นนอนพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล้างหน้าแล้วเด้อ ล้างหน้าแปรงฟันแล้ว อาบน้ำแล้ว บ่ได้กินข้าวอยู่พี่น้อง ลงมาสู้งานต่อก็คิดฮอดบ้านเด้อบาดนี้ ขึ้นเมือหว่างหั้นนี่ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดศรีนวลน้อย ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง น้ำก็ยังบ่ได้ไปกดไปกรอกอยู่พี่น้องเอ๋ย บักม่วง บักม่วง สอบข้าวบ่ได้แบกขึ้นสูงดอกพี่น้อง อยู่ชั้นบ่สูง ชั้นลอย สิได้กรอกน้ำ เอาเสื้อผ้าไปปั่น มื้อนี้ มื้ออื่นก็สู้งาน เฮ็ดงานมื้อแรกมื้ออื่น แดดคักกรุงเทพก็ดาย เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่นี่ นึ่งข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังไปหาแนวกินอยู่ตลาดอยู่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิ อั่น มาไลฟ์ใหม่ สภาพเบิ่งบ่ได้ตอนนี้